อ่ะคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเรามา เติมน้ำยา นะครับ เจ้า อาร์ สามสิบสอง นะครับ เข้ามาในเครื่องที่เป็น อาร์ สี่หนึ่งศูนย์ Standard นะครับ ตัวนี้เป็น อาร์ สี่หนึ่งศูนย์ นะครับ nameplate ระบุไว้นะครับ อาร์ สี่หนึ่งศูนย์ นะครับ แปดร้อยห้าสิบ กรัมนะครับ นะกำลังไฟฟ้า หนึ่งพัน วัตต์นะครับ กระแสไฟฟ้า สี่จุดหกหนึ่ง แอมป์นะครับ เดี๋ยวเราจะลองเติมกันนะครับ ตัวนี้ เบื้องต้นเราจะเติม เข้าไปที่สัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก่อนนะครับ เติม อาร์ สามสิบสอง เข้าไปสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ หกร้อยแปดสิบ กรัมนะครับ เดี๋ยวเราจะเติมเข้าไปที่ หกร้อยแปดสิบ กรัมนะครับ อ่ะก็ เกินนิดๆหน่อยๆไม่เป็นไรนะครับ อ่าเราเติมมาที่ ประมาณแปดร้อย แปดร้อยเก้าสิบ อ่าหกร้อย ประมาณหกร้อยเก้าสิบห้า หกร้อยเก้าสิบสี่นะครับอ่าแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่า ถ้าเราเติมปริมาณเท่านี้ผลมันจะเป็นยังไงบ้างนะครับในที่เป็นเครื่อง สี่หนึ่งศูนย์ นะครับ อ่าเราก็เปิดเครื่องนะครับเปิดเครื่อง อาร์ สี่หนึ่งศูนย์ แล้ว ต่อไปเราก็จะรอให้เครื่องทำงานนะครับ เดี๋ยวเราก็มาเทียบค่ากันนะครับ ผมจะจดค่าที่เป็น อาร์ สามสิบสอง นะครับ เติมปริมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดูว่าจะได้ค่าต่างๆเท่าไหร่นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเอาผลที่ดีที่สุด ค่าที่ดีที่สุดนะครับ มาใส่ในช่องนี้นะครับ แล้วมาเปรียบเทียบกับ น้ำยา standard อันนี้คือน้ำยา standard นะครับ แล้วก็ปริมาณจากโรงงานเลยนะครับ คืออันนี้ แล้วก็อันนี้เราเติมเป็น Inverness นะครับ ทู in วัน นะครับ ใส่เข้าไป นะครับ ในเครื่องตัวเดียวกันนะครับ อุปกรณ์ตรวจเช็คทุกอย่างตัวเดียวกันนะครับ ใส่เหมือนกันเซ็นเซอร์ตัวเดียวกันจุดเดียวกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน นะครับ เดี๋ยวรอประมาณสามนาทีเนาะให้เครื่องทำงานนะครับ ผมถอดสายเครื่องแว็กออก มันจะได้ไม่บัง อ่าขณะนี้เครื่องเดินละ ครับ เครื่องเริ่มเดินแล้วครับ ขณะนี้เราเติมน้ำยาเข้าไปปริมาณ ถ้าเอาง่ายๆก็คือประมาณเจ็ด เจ็ดร้อยกรัมนะ ครับก็ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบ แปดสิบ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวเรามาดูค่ากันนะครับ ตอนนี้นะครับ กระแสไฟนะครับ นะครับกินที่ สี่จุดหก แล้วนะครับ เติมปริมาณน้ำยาที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับกำลังไฟฟ้าก็ หนึ่ง กิโลวัตต์แล้วครับ เดี๋ยวเรารอนะครับ รอให้เครื่องรันสักพักหนึ่ง แล้วก็เดี๋ยวเราค่อยมาเก็บเก็บค่ากันนะครับ ตอนนี้นะครับ ด้านโลนะครับ หนึ่งร้อยสามสิบสาม แล้ว นะครับ ด้านไฮก็ สามร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ อุณหภูมิภายในห้องนะครับ อุณหภูมิภายในห้องโดยทั่วไปก็อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก องศานะครับ return อยู่ที่ ยี่สิบห้าจุดแปด นะครับ กลางแผงคอนเดนเซอร์ กลางแผง อี วี เอ พี นะครับ อยู่ที่ เก้าจุดเจ็ด ลมส่งอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดห้า นะครับ กระแสไฟฟ้านะครับ สี่จุดหกเก้า แล้วนะครับ เต็ม maximum เกิน maximum แล้วนะครับ นี่ขนาดเติมแค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ เติมน้ำยาแค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราเติมน้ำยาเข้าไปที่ประมาณนี้ครับ นะ หกร้อยเก้า หกร้อยเก้าสิบ ครับ หกร้อยเก้าสิบ กรัมเอง nameplate ระบุไว้ แปดร้อยห้าสิบ นะครับ อ่ะ เรามาเก็บค่ากันได้แล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ เราเติมไปปริมาณ อ่า หกร้อยแปดสิบ หกร้อยเก้าสิบ นะ ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าตีง่ายๆก็ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เรามาดูเรื่องกระแสไฟฟ้าก่อน อ่า นี่ครับ กระแสไฟฟ้านะครับ อ่า กำลังไฟฟ้าก็กินอยู่ที่ หนึ่ง กิโลวัตต์นะครับ กระแสไฟฟ้ากินอยู่ที่ สี่จุดหกเจ็ด นะ สี่จุดหกเจ็ด แอมป์นะครับ เดี๋ยวผมจดไว้ก่อน เดี๋ยวลืม อ่า สี่จุดหกเจ็ด แอมป์ อ่า นะครับ แล้วก็แรงดันน้ำยา หนึ่งร้อยสามสิบหก นะครับ หนึ่งร้อยสามสิบหก หนึ่งร้อย อ่า สามร้อยหกสิบห้า หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยสามสิบหก หนึ่ง อ่า สามร้อย สามร้อยหกสิบ อ่า สามร้อยหกสิบห้า อ่า นะครับ discharge นะครับ เรามาดูด้านด้านท่อ discharge กัน ด้านท่อท่อ discharge นะครับ อ่า หกสิบห้าจุดเก้า ครับ อ่า discharge หกสิบห้าจุดเก้า นะครับ คอนเดนเซอร์ นะครับ คอนเดนเซอร์ สี่สิบสองจุดแปด นะครับ แล้วก็ refrigerant ก่อนฉีดนะครับ สี่สิบจุดสาม ambient สามสิบสาม refrigerant ที่ฉีดออกมาจาก cap tube แล้ว สิบสี่ นะครับ suction แปดจุดสอง นะครับ return สามสิบสี่จุดหนึ่ง นะครับ ลมส่ง สี่สิบสี่จุดสอง เนาะ อ่า เรามาดูเรื่องคอยล์เย็น คอยล์เย็นนะครับ กลางแผง evap นะครับ กลางแผง evap นะครับ อ่า อยู่ประมาณ เก้า นะ แล้วก็ return อยู่ ยี่สิบหกจุดหก นะครับ ลมส่ง สิบจุดสี่ เนาะ ก็อุณหภูมิแวดล้อมในห้องก็อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด ประมาณนั้นนะครับ อ่า อันนี้ก็คร่าวๆสำหรับการเติมเข้าไปในปริมาณ แปดสิบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ก็ขนาดเติม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดูกระแสไฟฟ้านะครับ กระแสกินเข้าไปที่ สี่ สี่จุดหกเก้า แล้ว อ่ะ แม็กซิมัมละ เราจะลองเติมเพิ่มไหม อ่า ลองเติมไปที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ เจ็ดร้อยหกสิบห้า นะครับ เติมไปที่ เจ็ดร้อยหกสิบห้า กรัมนะครับ อ่า ตอนนี้เราเติม ลองเติมเข้าไปที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเราเติมที่ไปที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ กระแสไฟฟ้าก็เพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ เป็น สี่จุดเจ็ด นะครับ อุณหภูมิหัวคอมสูงนะครับ สูงกว่า standard นะครับ standard อุณหภูมิหัวคอมจะอยู่ที่ ห้าสิบเก้า เนาะ ถ้าดูคร่าวๆอย่างนี้นะครับ สรุปง่ายๆเลย เอา อาร์ สามสิบสอง มาเติมในเครื่อง สี่หนึ่งศูนย์ ไม่ได้ครับ เหมือนจะใช้ได้นะครับ ถามว่าเย็นไหม เย็นนะครับ ถ้าเราดูแค่ด้านแรงดันนะ ดูด้านแรงดันอุณหภูมิ ทั่วไปเนี่ย เห็นไหมครับ ลมส่งเย็นด้วย สิบ องศา นะครับ กระแสไฟก็เต็มแม็กซิมัมเลย ก็เหมือนจะใช้ได้อะครับ แต่ว่ามันจะส่งผลระยะยาวตรงที่อุณหภูมิหัวคอมสูงมากครับ นี่ขนาด ambient แค่ สามสิบสาม นะครับ แล้วคิดดูถ้าอยู่ในสภาวะหน้าร้อนที่อุณหภูมิแวดล้อมอยู่ที่ สามสิบเก้า สี่สิบ คิดดูมันจะขึ้นไปขนาดไหนนะครับ ก็ยังไงก็ฝากคลิปนี้เอาไปคิดกันดูนะครับ สำหรับคนที่เอา อาร์ สามสิบสอง ธรรมดาไปเติมในเครื่อง อาร์ สี่หนึ่งศูนย์ นะครับ ถ้าอยากใช้อย่างนั้นจริงๆนะครับ ผมว่าใช้เจ้าตัว Inverness ทู in วัน ตัวนี้ดีกว่านะครับ เติมได้ครับ เติมเข้าไปใน สี่หนึ่งศูนย์ ได้ เติมใน อาร์ สามสอง ได้เลยครับ เติมปริมาณก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับ ไม่ต้องมาลด นี่ขนาดเติมแค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยังกระแสไฟยังสูงเลยนะครับ ก็อันนี้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ เติมไปที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ละ เดี๋ยวผมจะลองเติม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้ดูที่ แปดร้อย แปดร้อยห้าสิบ กรัมนะครับ เติมไปประมาณ แปดร้อยห้าสิบ กรัมนะครับ มันอาจจะสวิงหน่อยเพราะว่าเครื่องชั่งเราวางไว้บนตัวแอร์ แอร์ทำงานอยู่นะครับ ดูกระแสครับ ถ้าเราเติม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ นะครับ กระแสขึ้นมา กระแสขึ้นมาเป็น สี่จุดเจ็ด แล้วนะครับ อ่ะเรามาดูค่าที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ กันนะครับ เราเติม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดูที่ กระแสไฟนะครับ กระแสไฟกินอยู่ที่ สี่จุดเจ็ดเก้า นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ กินอยู่ที่ อ่า สี่จุดเจ็ดเก้า นะครับ แรงดันน้ำยานะครับ หนึ่งร้อยสามสิบหก นะครับ หนึ่งร้อยสามสิบหก นะครับ แรงดันน้ำยาระหว่าง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ กับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากันเลย นะครับ ด้านโลหนึ่ง อ่า สามร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ สามร้อยหกสิบเจ็ด เห็นไหม ต่างกันนิดเดียว สองปอนด์ นะครับ อ่า อุณหภูมิ discharge นะครับ อุณหภูมิ discharge อยู่ที่ หกสิบสี่จุดห้า นะครับ อ่า อุณหภูมิกลางแผงคอนเดนเซอร์นะครับ สี่สิบสองจุดเก้า นะครับ อุณหภูมิ orifice ก่อนฉีดนะครับ สี่สิบจุดสอง สี่สิบจุดสอง นะครับ อุณหภูมิ orifice ที่ฉีดออกมาแล้วนะครับ สิบสี่ อ่า สิบสี่จุดห้า นะครับ suction อยู่ที่ แปดจุดหก แปดจุดหก นะครับ return สามสิบสี่จุดสอง สามสิบสี่จุดสอง นะครับ ลมส่งอยู่ที่ สี่สิบสี่จุดสี่ นะครับ อ่า มาดู อี วี เอ พี อี วี เอ พี อยู่ที่ เก้าจุดเก้า นะครับ อี วี เอ พี อยู่ที่ เก้าจุดเก้า Return ยี่สิบหกจุดเก้า ลมส่งอยู่ที่ สิบจุดหก อ่า แวดล้อมภายในนะครับ อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้าถึง ยี่สิบหก องศา นะครับ แวดล้อมภายนอกจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบสามถึง สามสิบห้า อ่า ประมาณนี้ นะครับ เดี๋ยวเรามาเปรียบเทียบกันนะครับ เมื่อกี้เดี๋ยวผมค่อยไล่ดูคลิปแล้วค่อยจดอีกทีหนึ่งที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ว่ามันเท่าไหร่เนาะ อ่า นะครับ อันนี้คร่าวๆ ก็ฝากไว้ให้คิดนะครับสำหรับคนที่ชอบเติม เอา อาร์ สามสิบสอง ไปเติมในเครื่อง สี่หนึ่งศูนย์ นะครับ เห็นไหมครับ การระบายความร้อนมันสูง มันจะระบายความร้อนไม่พอนะครับ แล้วก็กระแสไฟนะครับ กินขึ้นไปตอนนี้นะ สี่จุดแปด ละ เห็นไหมครับ เครื่องพิกัดตีไว้แค่ สี่จุดหก เอง เท่ากับว่ามันกินไฟเพิ่มขึ้นเลยนะครับ ถามว่าความเย็นล่ะ ความเย็นไม่ได้มากกว่าเดิมเลยนะครับ ความเย็นลมที่เป่าออกมาสูง สูงกว่าเดิมด้วยซ้ำ ถามว่าอยู่ในเรทที่รับได้ก็อยู่ในเรทดีไซน์ที่รับได้อยู่นะครับ แต่ว่ายังไงซะ มันก็ยังสูงกว่าเดิมนะครับ อ่ะ ถ้าไงก็ผมขอจบคลิปแค่นี้ก่อน เดี๋ยวผมเดททิ้งก่อน ผมจะใช้เจ้า Inverness นะครับ ใช้งาน เดี๋ยวผมจะเติมเจ้า Inverness กลับเข้าไปไว้ใช้งานปกติ ซึ่งแอร์ตัวนี้เป็นแอร์ที่ผมนอนอยู่ทุกวันนะครับ ผมใช้ Inverness ขอบคุณครับ